สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza ครับนี่ในเกม World War ทรี นะครับ เป็นเกมยิงเล่นฟรี ซึ่งตอนนี้ก็มีนี่เลย patch ใหม่ล่าสุดที่มีในส่วน Battle Pass มาแล้วนะครับผมอ่าโอเค ซึ่งก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ โดยในส่วนของ World War ทรี นะครับ เป็นเกมแนวยิงที่ผมว่าสนุกดี แล้วก็ณตอนนี้มี Battle Pass มาให้เล่นกันแล้วด้วยนะ ก็ใครที่แบบอยากจะกลับมาเล่นเกมที่จริงจังผมว่าน่าถึงเวลาแล้ว เพราะว่ามีในส่วนของสกง skin ปืนด้วย ซึ่ง skin ปืนในเกมนี้เท่าที่ผมเคยดูจากเอ่อพัฒนาเขาบอกว่า เป็นแค่ skin ปืนจริงๆ คือมีแค่สีจริงๆ อย่างอื่นไม่มีฮะ คือสีสันสวยงามแค่นั้นเอง นะ แล้วตอนนี้ก็มี map ใหม่มาด้วยนี่ใช่ไหมนี่ฮะ ดี เอ็ม ซี เนาะ ก็เป็น map ที่ หก นะครับ อืม เป็นอีกหนึ่งเกมที่ณตอนนี้ก็ optimize แล้วก็เรื่องทรงเรื่องเซิร์ฟก็ดีขึ้นพอสมควรแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามีปืนใหม่ด้วยนี่ รู้สึกจะเป็นปืนนี่ นี่ครับปืนใหม่ อ่า ที่เรียกได้ว่าปืนเท่มากๆ กับกระบอกนี้ปะ ผมจำได้ว่าสมัยก่อนผมเล่นเนี่ยมีแค่กระบอกนี้ น่าจะสองกระบอกใหม่ปะเออ น่าสนใจดีก็ต้องเนี่ย unlock ใน Battle Pass ด้วยนะครับ ก็ถึงเวลาที่กับใครที่แบบเฮ้ยอยากจะกลับมานั่งเล่นแต่ว่าตอนแรกมันไม่มี Battle Pass ไงไม่รู้จะเก็บอะไร แต่ตอนนี้มี Battle Pass ให้คุณได้เล่นกันแล้วนะครับ ก็กลับมาเล่นกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมขอแต่งปืนก่อนนะฮะ นี่มันรีหมดเลยนี่หว่า ใช่ไหมใช่ เออ อัปเดต Battle Pass มา เดี๋ยวผมขอแต่งปืนก่อนนะฮะ โอเค ผมแต่งคร่าวๆ แค่นี้ก่อนแล้วกัน แต่งไม่เยอะมากครับ เพราะว่าโอ้ถ้ามานั่งแต่งทีละอันนี้ใช้เวลาอีกนานไหนมาลองเล่นในส่วนของนี่เลย map ใหม่ล่าสุดครับ ดี เอ็ม ซี ครับทุกคน let's go ครับโอ้ยเจอห้องอย่างไว ก็จริงๆผมว่าเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่ตอนนี้คนก็กลับมาเล่นกันเยอะมากนะ ก็ สามสี่ พันคนก็ถือว่าเยอะนะ สองสามพัน สี่พัน ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเข้ามากลางเกมด้วยนะฮะ โอเค เอาปืนอะไรดี ปืนแรกสุดเราเนี่ยแหละ ที่เล่นมาตลอดนะ เอ้ยแต่อย่างหนึ่งผมยังไม่ได้แต่งนี่หว่า โอเค เล่นไหนเล่นนั้นแหละ มา ขอลองวิ่งหน่อย อุ้ย ดูดีอยู่ ดูดีอยู่ ก็เกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมแนวเรียกได้ว่าสงครามนะ World War ทรี นะ สงครามก็เป็นสงครามที่สนุกดีนะครับ เล่นแล้วว่ามีหลาย ๆ อย่างผสมผสานกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อคะแนนนะครับ เก็บในส่วนของ point มาเรียกของได้ ซึ่งภาพในเกมก็ถือว่าสวยนะ และนี่คือเกมฟรีนะทุกคน บอกไว้ก่อน ข้างล่างแน่นอน ข้างล่างหรือข้างบนวะ มีข้างบนด้วยเหรอ ผมไม่รู้เส้นทางนี่ครั้งแรกอะเนี่ย โอเคฮะ มีคนหรือเปล่า อยู่ข้างล่างปะ ข้างล่างมั้งเมื่อกี้ปะ โอเค สวย ไม่กล้ายิง เกมนี้ยิงกันเองได้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน คุณสามารถยิงเพื่อนตายได้เลยนะ แบบได้ง่ายๆเลยฮะ ถ้าคุณแบบกดเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปไหนแล้วเพื่อน reload เออ จะพังแล้วโอเคพังพอดีตายหนึ่ง สวย มีคนว่าข้างหน้านะมีคนอุ้ยมีคนไม่ว่ารถถังดิครับ อู้แมปก็ มีหลายพื้นที่ให้เล่นนะไม่ว่าจะเป็นที่โล่งเนาะ ที่โล่งก็มีนะครับที่โล่งที่แบบที่เอาไว้เล่นไกลๆนะฮะเนี่ย เพราะว่าเล่นกล้องไกลๆก็น่าจะได้เปรียบอยู่นะ เออแต่ก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ที่โล่งๆนะที่แคบๆก็มีครับก็คือมีทั้งตึกที่อยู่ตรงกลางเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เนาะ แล้วก็ที่กว้างๆอย่างตรงนี้อุ้ยรถศัตรูมาว่ะ รถทงรถถังเกมนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ โอ พี มากนะครับคือถ้าหยิบมาได้แล้วคุณใส่มาเนี่ยคุณสามารถสู้กับพวกคนได้สบายมากครับอืมผมบอกเลย แล้วมันมายึดเราแล้วแล้วผมไม่มีอะไรสู้ไม่ได้เอาต้านรถถังมา ไปก่อนแล้วกันโอ้ยโดนยิงโอ้โดนยิงโอ้โดนยิงเออนั่นแหละไปครับ น่ามีเสียงคนปีนนะเมื่อกี้ นี่ไง แล้วก็ว่าได้ยินเสียงคนอยู่ น่ามีคน reload ความไปก่อนหนึ่งลูกอืมปาไปก่อน คิว อี ได้นะครับเกมนี้ อีกหนึ่งลูก ผมเห็นละ อ้อมดีกว่า ตายสวย โอเค ข้างบน เอ หนึ่ง น่าจะมีเยอะอยู่ วิ่งใส่หน่อยแล้วกัน มีเสียงไอ้นี่ด้วยนี่หว่า อยู่ข้างบนแน่นอน ตาย ตาย มีอีกเปล่า หมดแล้วปะ ข้างล่างน่าจะมีปะ โอเคครับ โหนี่เราต้องเล่น sniper อย่างเดียวเลย โอเคแล้วก็เกมนี้การกระดงกระโดดนี่บอกเลยว่า ทำให้คุณแบบตายได้ง่ายมากนะฮะโดดมาแค่นี้ดูเลือดรถดิ รถเยอะมากไปลุย เอ สอง มีคนเนาะ นี่รถถังเพื่อนเราใช่ไหม โอ้เอาตายเฉย reload โอ้โห เล่นในแคมป์นี่ก็ได้อยู่นะ มุมยิงเยอะมาก มุมยิงเยอะมากผมบอกเลย reload รอฮิวก่อนแล้วผมลืมกดของเลยนี่หว่า โอเคกดตรง นี่เลยแล้วกันไม่รู้มีคนหรือเปล่านะ มีมี มีสามตัว enemy jam ฮะ เอารถเทพไปเลยแล้วกันไปลุย รถเทพผมไม่ได้แต่งอะไรเลยฮะโอ้โหเศร้าใจ ตายก่อนไหมเพื่อน เออยืนทำอะไรล่ะ ทำอะไรทำอะไร รถเทพของผมคงเดิมนะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่แพทอะไรใหม่เหมือนเดิมโหดเหมือนเดิมโอเค แค่ไม่ได้แต่งกันนั่นเองถ้าแต่งนี่สบายเลยเอาแล้วเดินมาให้ยิงอย่างนี้สบายใจ <laughs> มีคนอยู่มีคนอยู่เห็นเห็นนะเห็น คุยขึ้นรถเหรอ ไปไหนล่ะไปไหนไปไหน โอเครถยังเทพเหมือนเดิมรถยังเทพเหมือนเดิมโอเค ออกจากคนออกจากรถก่อนไปยึดจุดฮะ เอาขึ้นมาได้อุ๊ย ขึ้นมาไม่ทันโดนคน ดูจากคะแนนแล้วก็ สูสีอยู่นะเฮ้ยอะไรระเบิดวะ เอาวิ่งเข้าไปที่ เอ สอง เหมือนเดิมข้างหน้ามีคน ตาย reload อึ๊บฮิวก่อนเอ้าโอ้โห sniper เขานอนยิงชิวจัดเลย มีคนไหมมีแหละข้างหน้าเห็นอยู่ เข้ามาก่อนหนึ่งลูก มีตู้อยู่ข้างในฮะ อีกหนึ่งลูก อ่าฮ่า มีเพื่อนตาย มีอีกปะ มีดิ ฝั่งข้างล่างปะข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เห็นแล้วเห็นแล้ว ยู เอ วี มาแล้ว ตายหนึ่งมีอีกตัวสวย โอเคโอเค เดี๋ยวจูก่อนครับ ผมไม่ได้ใช้คงใช้ของเลยเนี่ยโอ้ตรงนี้เยอะมาก กดไปก่อนนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนรอบหน้าแล้วกัน <laughs> รอบนี้ ยังไงอย่างนั้นก่อนครับเพราะว่าผมยังเปลี่ยนไม่หมดเลย ว้าวรถช่าง โอเคไปต่อ เอ หนึ่ง แล้วตีกันอยู่ เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ยตอนนี้ เรียบร้อยฮะโอ้ยังอุตส่าห์ชนะอีกนะ <laughs> โอเคเกมแรกเรา warm เกมแรกเรา warm ก่อน โอเคครับผมเข้ามาใหม่แล้วนะครับมาเริ่มต้น เฮ้ยขึ้นรถปะ ทันไหมไม่ทัน ไปกับเพื่อนก็ได้ไป อ้าวผมอยู่อะไรผมเป็นคนขับเหรออ๋อไม่ไม่ใช่ ใครเป็นคนขับไม่ใช่ผมโอเคเราไปรถนี้แล้วกัน โอเคผมก็เอา scope มานะครับในระยะนิดนึงเพราะว่าผมว่าการต่อสู้น่าจะเล่นระยะสักประมาณหนึ่งนะครับดังนั้นก็เอา สักคูณสามมานะครับผมแล้วก็ติด scope ใกล้มานะฮะเพื่อแบบจังหวะต่อสู้ระยะใกล้ๆอะไรอย่างงี้โอเค เอ สอง มาแล้ว ผมควรมา ซี สอง ก่อนแล้วกัน เกมนี้ผมว่าตอนแรกเนี่ยควรจะยึดจุดก่อนนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลย อันนี้ภาษาเกาหลีใช่ไหม เพราะว่าเป็นการยึดจุดเพื่อเอาแต้มฮะนี่ กดอันนี้กดเมาส์กลางฮะเพื่อเล่นเป็นระยะใกล้ อืมได้หมด ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมว่าเกมนี้เจ๋งดีนะครับเนี่ยว้าเท่นะจริงๆว่าตรงนี้เท่จริง โอเคยึดเสร็จเรียบร้อยไปกันต่อไปไหนกันดี ซี หนึ่ง น่าจะเล่นลำบากอยู่เพราะว่า เอ หนึ่ง เอ สอง แหละ เฮ้ยมีตู ได้เลย ยิงรถทำไมล่ะเพื่อนเอ้ยนี่มันเขาเรียกว่าหลอกลวงเอาตูใช่ไหมเออเอารถมาหลอกเอารถมาหลอกเยี่ยมเยี่ยม ไปเอาไอ้นี่เลยแล้วกัน ตายฮะเอาเพื่อนตายด้วยโอเคสวยเดี๋ยวไปยึดจุดก่อนแล้วกันเอาแต้มเอาแต้มเอาแต้ม ไปต่อ ต่อไปเอา C ฮะ โอ๊ต ไหนเอ่ยตายแล้วปะน่าตายแล้วล่ะโอ้โหผมเกือบตายฮะ เดี๋ยวฮิวก่อน เกมนี้การเก็บฮิวก็คือต้องกดเก็บตัวเองนะเอ้ยมันยึดว่ะ ไวจังเพื่อน ฮะ <laughs> ยังไม่ทันไปกันเลยแม่รีบเข้าจังเลย ขับสวยๆหน่อยอ่ะอ่ะอ่าโอเคนั่นแหละสวยมาก เอ สอง เหรอเฮ้ยเพื่อนโดนยิงเหรอเนี่ย ลงดีกว่าอ้าวอุ้ย แล้วเพื่อนเรามาเพื่อโอ้โหพามาตาย สวยอยู่โอเคเลย ดีนะผมนอนยิงทันแล้วว่าบีมีคนโอ้ โอ้โหมันนอนอยู่ข้างบนนะเกิดกับรถเลยละกัน นะครับไหนๆก็มีรถละเออลองแบบเล่นยานพาหนะบ้างเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดีนะครับสนุกด้วยรถรถถังในเกมนี้นะครับ มันก็จะมีรถถังหลายประเภทด้วยนะใครลองโหลดกันมาเล่นกันได้ฮะ มาแล้วเกิดจากรถถังครับอืมดูดีขึ้นเยอะฮะเทียบกับสมัยก่อน อู้อ่าฮะ วะ ฮะ แล้วเมื่อกี้ผม ผมลงมาโดนเพื่อนเหรอ ใครยิงอ่ะ อุ้ย อยู่ตรงนี้เลยเหรอครับ เพราะ บี สอง น่าจะมีคนอะดิ ตายครับใช่ บี สอง มีคนนะ บี หนึ่ง อุ้ย อุ้ย มีคนยิงกระจกแตกใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห เศร้าใจเลยอย่างงี้ ขับแบบอย่างยากเลยฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ผมชอบนะเกมนี้คือ มันจะมีพวกโมอะไรอย่างนี้ด้วยนะที่แบบทำให้แบบเล่นยากขึ้นอ่ะ โอ้มองไม่เห็นแล้วตอนนี้คือผมมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ ต้องซูมขับอย่างเดียวอ่ะ เออต้องขับอย่างนี้แล้วอ่ะ ยิงอัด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  ยิงให้พังก่อนครับแล้วข้างในมีคน โผล่มาเลยเพื่อน ผมก็ได้แต่ยิงใส่แล้วผมมองไม่เห็นแล้วคือไม่ซูมไม่ได้ฮะตอนนี้ เออยิงไปอัดเข้าไป อัดเข้าไปอัดเข้าไป โอเคขับยากมากตอนนี้ขับยากมาก โอเคอะไรอ่ะหายละโอเค ตายไป ข้างในเยอะมากแล้วเนี่ย เราควรจะซ่อมก่อนไหม ซ่อมก่อนดีกว่า ซ่อมคือสิ่งที่ดีงามครับ ผมกะว่าจะซ่อมแล้วเดี๋ยวจะดูอันนี้ด้วยจะดูว่าศัตรูตรงไหนด้วยนะ อะ airstrike ลงเต็มๆเลยครับรถพังเลย เอ สอง น่ายึดได้ละ เอ หนึ่ง โดนปะเนี่ย เอ หนึ่ง ละ เฮ้ยมีคนมา ข้างล่างใช่ไหม ข้างล่างก็ตายได้เห็นขาครับโทษที ข้างบนอีกหนึ่งสวยโอเคมีอีกไหม เอ หนึ่ง อ่ะมีแน่นอนแหละ แค่ว่าอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง เอาสุดพอดีลืม reload ตาย สวยเกิดไปแล้วผม รถอยู่ข้างในว่ะมีโอ้โหรถยิงระเบิดด้วย อยู่ข้างบนนี่ว่ะ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะแค่สามตัว ถ้าสามตัวก็ถือว่าไม่เยอะฮะสี่ละ เอามันก่อนแล้วกันตายสองไปสวย reload อึ๊บโยนฮิวก่อน ฮิวสำคัญฮิวสำคัญข้างในมีคนนะ หาอะไรเพื่อน เติมกระสุนเหรอ reload จึ๊บจึ๊บ โอเค เฮ้ยตรงนี้มีคนนี่หว่าผมเห็นอยู่ โดนไปก่อนหนึ่งลูก อีกหนึ่งลูกไปสองลูกเลยให้ โดนอ่ะโอ้ ตายโอ้โห sniper วิ่งใส่หน่อยแล้วกัน เข้าไปก่อนหนึ่งลูก มีคนอยู่ข้างบนนี่แหละ ตาย อีกหนึ่งลูกโอ้โหข้างบนทั้งบนทั้งล่างเลยครับ ไม่ตายด้วยอือหือเศร้าใจ เข้าไปหนึ่งลูก ตาย อีกหนึ่งลูกมาไป reload ดันก่อนดันโอ้ข้างหน้าอือหืออาจจะดันเลย เห็นละ ตายไป โอเค น่าไม่มีคนแล้วปะ มีเห็นรถละอุ๊ยโดนอีกแล้ว โอ้อันนี้เป็นสายทำลายรถถังฮะเออไม่ไหวฮะกระสุนเขาแรงกว่าเรา รถเรามันจะเก่งกับคนมากกว่าฮะอืม อยู่ข้างในเลยนี่หว่าเพื่อน หาอะไรอยู่นอนก่อนอุ๊ยเกือบตาย ฮิวก่อน มันเห็นผมละ reload มาเปล่า โอ้ยเพื่อนช่วยยิงข้างหลังแต่ไม่ทันแล้ว เอารถชนมาเลยนี่แน่ เออชนไม่โดน หาอะไรอยู่เรา โอเคนอนก่อนโอเค <laughs> ข้างหน้ามีคนยิงมา เกิดกับเพื่อนพอดีโอ้โห เฮ้ยมีอีกปะ เหมือนยิงเสียงยิงเลยข้างบนปะ ใช่ไหมว่าก่อนอุ้ยมีคนยิงมาโอ้ยเข้าไม่ทัน ศัตรูโอเคโหเกิดมากับเพื่อนแล้วเจอศัตรูพอดีเลย มีตู้อีกนะข้างบนน่ะ โอ้โห sniper โอ้โหมุมมันดีจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเพื่อนเดี๋ยวไปหา แต่รู้แล้วว่าตึกนี้ฮะ โอ้ย นอนก่อน รอดไหมตรงนี้โอเคข้างหน้ามีตู อยู่ในตึกนี่แหละอยู่ในตึกนี่แหละนี่เสียงนี่เสียงยิงอยู่เลยเนี่ย มีระเบิดปะวะ เย้ยระเบิด เออสุดยอดระเบิดจริงๆไม่ยอมแพ้ปาระเบิดใส่ดิครับรออะไรล่ะ ฮึบ ศัตรูตาย โดนเมื่อกี้ อีกลูกหนึ่งให้ เอ้าระเบิดไประเบิดชนเลยนี่หว่า
Claymore tutaj!
เคมอโอ้โหแล้วขึ้นยังไงวะเนี่ย เพื่อนพกปืนพกใส่วะได้แล้วปะ สวยอยู่ เนี่ยมุมเนี่ยที่มันยิงเรา โอ้ตรงนี้มุมยิงเยอะมากเลยเนี่ย อ่ามีตูเพื่อนโอเคยิงโดนเพื่อนมาหน่อยด้วยเมื่อกี้ วิ่งเข้าไปโอ้ มีเสียงคนมีคนอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย โอ้โห พอจะยิงอีกฝั่งเจออีกฝั่งยิง บี สอง โดนยึด เหมือนฝั่ง บี สอง มีคนยิงมา ตายไปหนึ่งละโอ้ยแอบก่อนแอบก่อน โยนยาฮิวก่อนครับ น่าจะมีคนอยู่นะเพื่อนเราตายละข้างหน้า มีอีกแน่นอนนี่แน่ มาอีกลูกหนึ่ง มีเสียงคนเข้าไปข้างใน ระเบิดโอ้ยเกือบ โผล่ป่ะ เออโอเค โอ้ยเกือบตายฮะเก็บยาก่อน ข้างหน้ามีคน ไปแล้ววะ นอนอยู่นี้เลยโอเค บนมีคนแบบไม่รู้ ตาย เพราะว่าข้างในนั้นมีคน มีปะ ยึดบีหน่อยแล้วกันเดี๋ยวไม่ได้ยึดอึ๊บโอเค เวียนมาอีกแล้ว มีคนยิงมา ฝั่งนู้น ยิงโดนหัวเพื่อนด้วยไงล่ะ มุมดีจริงๆเพื่อนๆต้องออกต้องออกแล้วโอ้สไนเล็งมาอีก ปาออกยังไงเดีย ซ้ายน่าจะมีคนอยู่นะ เพื่อนเราเอง นี่เสียงคนยิงอ่ะ นี่เลยโอเค ระเบิดโอ้โอเค ระเบิดเยอะมากเลยครับ สแกนหน่อยแล้วกันตรงนี้น่าจะเยอะ ไม่เจอเลยว่ะ ไม่มีเยอะระเบิดระเบิดเยอะมากครับ
Get out of there.
<laughs> มีคนมา เออไงล่ะมาตอนที่กำลังไอ้นี่พอดีเลย จะเก็บยามันมีคนมันมีคนน่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย เบิร์ไปก่อนหนึ่งลูก อีกหนึ่งลูกเออสองลูกไปเลยเต็มเต็ม อัดหน้าเรียบร้อยเลยสวย ดูจากแต้มก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับกับแมปใหม่ล่าสุดนะก็เป็นหนึ่งเกมที่โอ้เป็นหนึ่งเกมที่ผมว่าสนุกเหมือนเดิมแหละนะครับแค่ว่ามันแบบมันมีอะไรหลายอย่างที่อัปเดตเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้ก็ผมเชื่อว่าใครที่อยากกลับมาเล่นตอนนี้ถึงเวลาที่น่าจะกลับมาเล่นแล้วนะสำหรับเกม World War ทรี ครับโอเควันนี้วันนี้แล้วกันครับก็วันนี้เก็บไปทั้งหมดกี่คิวประมาณสามสิบกว่าคิวก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับแมปที่เพิ่งเพิ่งได้เล่นเพราะแบบอื่นเนี่ยผมก็ค่อนข้างชินแล้วแต่แบบแบบนี้เพิ่งได้เล่นนะฮะก็โอเคผมว่าแบบนี้ sniper หามุมดีๆอ่ะยิงไปเหอะนะครับถ้าเป็นคนแบบไม่เน้นบวกอ่ะ หาที่ยิงเลยสบายๆ นะผมโอเค มานี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจกล้องซ่าให้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้เฮียนครับ สวัสดีครับ